กำเนิดเจ็ดนักพรตฉวนเจิน ตอนที่ 28 ฮองเฮาทดสอบธรรมประทานสุราพิษ อริยเจ้าสวมรัดเกล้าขับกลอนกวี สำเร็จทิพโอสถเรียนเก้าจบ หลุดพ้นสู่อริยะชีพนิรันดร์ ไม่มีอุปสรรคขีดขวางกั้น นามลือลั่นตราบชั่วฟ้าดินปราณ ภายหลังฮองเฮาได้สดับฟังความธรรมาจารย์เมฆขาวแล้ว จึงรับสั่งให้ทางกำนัลถ่ายทอดคำสั่งไปยังอริยเจ้าคู แล้วตระเตรียมสุราพิษไว้รอคอย ทางกำนัลฝ่ายในก็ถือคำสั่งให้มารับอริยเจ้าเข้าวัง อริยเจ้าล่วงรู้พระประสงค์ดี ดังนั้นก่อนที่จะมาเข้าเฝ้าก็ได้สั่งงานให้กับคนใกล้ชิด พี่น้องโจร ให้เตรียมน้ำเย็นไว้ 24 ตุ่มเรียงแถวไว้ รอให้กลับมาจะได้ใช้ทันที อย่าบกพร่องจะทำให้เสียการ กล่าวย้ำแล้วย้ำอีก เสร็จแล้วจึงติดตามนางกำนัลไปเข้าเฝ้าฮองเฮา ฮองเฮาตรัสแก่อริยเจ้าว่า เมื่อวันก่อนท่านอริยเจ้าได้คำนวณว่า ข้าจะประสูติพระโอรสก็เป็นไปตามวาจา ข้ายังไม่ทันได้ตอบแทนน้ำใจ วันนี้ข้าจึงประทานสุราสามจอกเพื่อแสดงความนับถือ ตรัสจบก็ให้ขันทีถวายสุราแก่อริยเจ้าต่อหน้า อริยเจ้าคูก็ไม่บอกปัด จึงยกสุราขึ้นดื่มติดต่อกันสามจอก แล้วอำลาฮองเฮาไป รีบกลับมายังวัดเมฆขาว เห็นตุ่มน้ำเย็น 24 ตุ่มเรียงกันอยู่ อริยเจ้าคูกระโดดลงตุ่มน้ำ แช่น้ำให้เย็น ชั่วครู่เดียวน้ำก็ร้อน ก็กระโดดขึ้นแล้วลงแช่ในตุ่มที่สองต่อ พอน้ำในตุ่มที่สองร้อนก็กระโดดลงตุ่มที่สาม ทำเช่นนี้เรื่อยไปจนถึงตุ่มที่ 23 24 น้ำตุ่มที่ 24 ยังตักใส่ไม่เต็ม น้ำแช่ไม่ถึงอก พิษยังออกไม่หมด พิษไฟพุ่งขึ้นศีรษะ ทำให้ผมกลางกระหม่อมหลุดเป็นกระจุกกว้าง 3 นิ้ว ถ้ามองจากไกลๆ ก็ดูคล้ายนักพรตล้านครึ่งหัว กล่าวฝ่ายธรรมจารย์เมฆขาวได้ข่าวว่าอริยเจ้าคูยังไม่ตาย ก็เข้าวังเฝ้าฮองเฮา ฮองเฮาตรัสว่า ดื่มสุราพิษไม่ตายย่อมเป็นเจ้าเป็นเซียนแน่ๆ ไม่ต้องสงสัย ธรรมจารย์เมฆขาวทูลว่า หรือว่าพิษสุราไม่สำแดงจึงยังไม่ตาย ก็อาจเป็นได้ ข้าพระพุทธเจ้าเคยได้ยินว่า เทพเซียนก็สามารถแปรเปลี่ยนแร่ธาตุได้ ไม่ว่าจะเป็นทอง เงิน ทองแดง หรือเหล็ก ก็สามารถทำให้อ่อนนิ่มเหมือนดิน จะให้เป็นรูปเหลี่ยมหรือกลมก็ได้ พวกนักพรตมีผ้าคลุมมีรัดเกล้า ขอฮองเฮาทำผ้าคลุมและรัดเกล้าเป็นทองคำ แล้วประทานให้เขา ถ้าเขาใส่รัดไว้ได้ก็เป็นเซียนแท้ ถ้ารัดไม่อยู่ ถูกคนหัวเราะเขาคงไม่เป็นสุข ไม่มีหน้าพบผู้คน คงหลบหน้าเข้าป่าไป ฮองเฮาได้สดับฟังแล้วก็พอพระทัย จึงสั่งให้นางกำนัลถ่ายทอดคำสั่งไปให้อริยเจ้าคูเข้าเฝ้า อริยเจ้าก็ติดตามนางกำนัลเข้าเฝ้าฮองเฮาเห็นบนหัวไม่มีผม จึงถามอริยเจ้าว่าทำไมบนหัวไม่มีผมอริยเจ้าคูก็ทูลตอบโดยไม่ลังรอว่า เมื่อวานได้รับเมตตาของเฮา ปานีประทานเลี้ยงแก่กระหม่อมดื่มติดต่อกันสามจอกจันอมรเปิดกระหม่อมสู้ฟ้านภาลัย เมื่ออริยเจ้าคูกล่าวจบฮองเฮารู้สึกละอายใจคิดจะไม่ลองดีอีก แต่พอได้รับปากธรรมจารย์เมฆขาวไว้แล้วจึงพระสลวนและตรัสว่า อริยเจ้านับเป็นเทพเซียนแท้มีอภิญญามากทำให้ข้าเหลื่อมใส ข้าจึงได้สั่งให้ทำรัดเกล้าไว้ จะประทานให้ท่านใส่รัดเกล้าไว้บนศีรษะเพื่อความสง่างามแห่งนักพรต ตัดจบก็ให้นางกำนัลใช้ถาดจินดาใส่รัดเกล้าทองคำประทานให้แล้วพูดกับอริยเจ้าว่า พระแม่เจ้าทรงเมตตาประทานรัดเกล้าทองคำ ขอให้ท่านใส่ไว้บนศีรษะเป็นการขอบคุณพระกรุณาธิคุณ อริยเจ้าครูได้รู้ล่วงหน้าแล้ว จึงเตรียมเอากิ๊บจากแขนเสื้อออกมา พร้อมรับรัดเกล้าทองคำใช้สมาธิไฟแท้เป่าไปที่ทองคำ ทองนั้นก็อ่อนนิ่มเหมือนดินแล้วเสียบกิ๊บเข้าไปในทอง แล้วนำรัดเกล้าวางบนผมแล้วเสียบกิ๊บผ่านเส้นผมกัดเข้าไว้กับรัดเกล้า ตกแต่งผมให้รับกับรัดเกล้ารัดเกล้านั้นก็วางนิ่งอยู่บนศีรษะฮองเฮานึกถึงความคิดของธรรมจารย์เมฆขาวแล้วอยากจะแย้มพระสลวน หารู้ไม่ว่าการกระทำครั้งนี้ได้กลับกลายเป็นกฎระเบียบแก่เหล่านักพรต ก็เพราะมีต้นเหตุมาจากที่นี่ เมื่ออริยเจ้าคู กัดรัดเกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงกล่าวเป็นสโลกว่า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงเกื้อหนุนกระหม่อมขอทูลว่า ในใจเกล้ากระหม่อมภักดีกว่าทรงเมตตารัดเกล้าทองประดับหัว เมื่ออริยเจ้ากล่าวจบฮองเฮารู้สึกอึดอัดพระทัยทรงลุกขึ้นแล้วตรัสว่าข้ารู้สึกผิดต่อเจ้า ขอท่านอริยเจ้าให้อภัยด้วยอริยเจ้าขู่ทูลว่า หาเป็นความผิดของเขาไม่ เป็นเพราะเกล้ากระหม่อมหาเรื่องเองยังไม่ทันกล่าวจบ ธรรมจารย์เมฆขาวก็กระโดดออกจากฉากกั้นแล้วก็จับมืออริยเจ้าขู่แล้วว่า ท่านครูเชียงชุนท่านไม่ได้หาเรื่อง แต่เป็นข้าเองที่เป็นมารกีดขวางท่าน อริยเจ้าขู่จึงว่า ธรรมจารย์เมฆขาวเป็นผู้ว่างจากกิเลสฉะไหนเลยจะเป็นมารมากีดขวางข้า ที่จริงข้าเองต่างหากที่หาเรื่อง ด้วยหลงไหลโลกหลงฝุ่นกิเลสหลงกิเลสนานนมมารเข้าหา ทุกกังวลจริงแท้เราเลือกมาใครจะมาทำให้ข้าหวั่นไหวได้ เมื่ออริยเจ้าครูกล่าวสโลกยอมรับผิดเช่นนี้แท้จริงธรรมจารย์เมฆขาวไม่ได้ทำเรื่องขึ้น เป็นเพราะอริยเจ้าขโมยเปลี่ยนธิดาเป็นโอรสทำให้เมฆขาวต้องเสียวัดดังนั้นจึงเกิดการขัดแย้ง จึงยุยงให้ฮองเฮาประทานสุราพิษตอบสนอง ถ้าหากไม่ใช่อริยเจ้าครูอวัตเมฆขาวของเขาจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นหรือ ดังนั้นอริยเจ้าคูจึงขอรับผิด ฟ้าย่อมให้อภัย คนรุ่นหลังอย่าเอาการชนะแพ้ครั้งนี้เป็นเรื่องจริงจัง เมื่อธรรมจารย์เมฆขาวได้ยินอริยเจ้ากล่าวโทษตนเองเช่นนั้น ธรรมจารย์ก็พลอยสำนึกผิดไปด้วย จึงพูดไปว่า ได้อ่านคัมภีร์พุทธสูตรเรื่องควรว่าง ทำไมไม่ปล่อยวางใจขุ่นมัว ว่าโอรสว่าธิดาทำเวียนหัว มัวทำชั่วเสียแรงเสียเวลา เมื่อฮองเฮาเห็นธรรมจารย์และอริยเจ้าต่างสำนึกผิดกันแล้ว ต่างย้อนมองส่องผ่าน ในพระทัยทรงปิติมาก คิดจะชมเชยสักหน่อย ก็ได้ยินกำนันถ่ายทอดกระแสมาว่า ฮ่องเต้เสด็จมา ฮองเฮา อริยเจ้าและธรรมจารย์ต่างเตรียมตัวรับเสด็จ เมื่อฮ่องเต้เสด็จมาถึงก็ตรัสว่า ข้าเห็นสองอาจารย์ไม่สมัครสมานก็ให้มีกังวล วันนี้ไปคลายเครียดตำหนักตะวันตก ได้ข่าวว่าสองอาจารย์คืนดีกัน ข้าจึงปิติยินดี ปะจากตำหนักตะวันตกมาสนทนากับอาจารย์ทั้งสอง ฮองเฮาก็ทูลเรื่องราวการกล่าวโทษตนเองของอาจารย์ทั้งสองถวายแก่ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ก็ปรีดาปราโมทย์อย่างมาก จึงกล่าวว่า สามศาสนามีหลักธรรมเดียวกัน เต๋ากับพุทธก็พวกเดียวกัน ข้าก็ขออำนวยพรแก่อาจารย์ทั้งสอง สงฆ์หนึ่งพจน์หนึ่งอยู่นคร สงฆ์พจน์ล้วนคนบ้านเดียวกัน จากนี้ไปปรองดองสมานฉันท์ สำเร็จมรรคผลกันโพธิสัตว์ อริยเจ้าคูและธรรมาจารย์เมฆขาวได้ฟังเช่นนี้ ต่างก็เข้ามาขอบพระคุณฮ่องเต้ ฮ่องเต้ก็ตรัสกับธรรมาจารย์เมฆขาวว่า ข้าก็ได้ตั้งงบไว้ก้อนหนึ่งเพื่อให้ท่านสร้างวัดใหม่ รอให้สร้างวัดเสร็จก็ให้อัญเชิญพุทธรูปจากเมฆขาวมายังวัดใหม่ แล้วให้เปลี่ยนชื่อวัดเมฆขาวเป็นเมฆขาวทัศน์ ไปหวินกวน แล้วสร้างรูปศาสดาเต๋าใหม่ เป็นการแยกสงฆ์กับเต๋า ต่างเป็นศาสนาแห่งตนสืบทอดต่อไปเป็นแบบอย่างของชาวโลก ทั้งอริยเจ้าและธรรมาจารย์เข้ามาขอบคุณฮ่องเต้อีกครั้ง ฮ่องเต้ก็พระราชทานเลี้ยงแก่อริยเจ้าและธรรมาจารย์อย่างเกษมสำราญ สนทนาธรรมทั้งฝ่ายเต๋าและพุทธ พุทธเอาความว่างเป็นศาสตร์ เต๋าเอาความบริสุทธิ์เป็นศาสนา ความว่างคือความไม่มี ความบริสุทธิ์ก็ไม่มีเช่นกัน รวมความแล้วก็หลักเดียวกัน เมื่องานเลี้ยงจบลงทั้งสองก็ถวายบังคมลากลับถิ่นตน กล่าวฝ่ายสงฆ์ที่ออกจากวัดเมฆขาว ต่างก็แยกย้ายกันไปตามวัดต่างๆ เมื่อได้มาพบหน้ากันก็คุยกันว่า วัดของเราดีๆ ถูกกูเชี่ยงชุนยึดไป พูดกันไม่จบเรื่อง ก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ข้ารู้จักชัยภูมิลมดี ตามความเห็นของข้า ข้างหน้าวัดเมฆขาว ให้สร้างศาลาหลังหนึ่ง ก็จะทำให้วัดเมฆขาวล้มสลาย พวกสงฆ์ก็ถามเรื่องเหตุผลของการล้มสลาย สงฆ์ต้นคิดก็พูดขึ้นว่า ไม่เคยได้ยินหรือว่า ฮวงซุยถูกทำลาย หรือข้าก็เอาลมตะวันตกเป่าเมฆขาว กลัวไปทำไมว่าไม่ล่มสลาย พอพวกสงฆ์ได้ฟังเช่นนั้นก็ตบมือชอบใจใหญ่ว่าดีดี จึงเขียนรายงานเพื่อร้องเรียนต่อธรรมาจารย์เมฆขาว เพื่อให้อาจารย์เมฆขาวเป็นหัวหน้า อาจารย์เมฆขาวก็หัวเราะถามว่าใครเป็นคนต้นคิดเรื่องนี้ พวกสงฆ์ก็ชี้ไปยังสงฆ์ต้นคิด อาจารย์เมฆขาวก็ถามเขาว่า เธอจะเอาลมตะวันตกเป่าถล่มวัดเมฆขาวเพื่ออะไร หรือสงฆ์รูปนั้นว่า ผู้น้อยต้องการแก้แค้นให้กับท่านผู้ใหญ่ขอรับ อาจารย์เมฆขาวจึงว่า ตั้งแต่พระองค์ตั้งศาสนามาก็มีแต่ผูกบุญสัมพันธ์กับผู้อื่น ไม่เคยได้ยินว่าผูกพยาบาทกับผู้อื่น คนออกบวชสีมหาภูตว่างเปล่าไม่แปดเปื้อนฝุ่นกิเลส และจะมีแค้นอะไรต้องไปผูกพยาบาท สมัยก่อนพุทธองค์ถูกพระเจ้าโกริยะทำร้ายตัดแขนขาเป็นชิ้นๆ พุทธองค์ไม่เจ็บแค้นดังนั้นจึงได้สำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เกิดไม่ดับ ล้วนอดทนต่อความอัปยศแผ่เมตตา จึงได้อภิญญามาก ดังนั้นศาสนาพุทธจึงพูดถึงความว่าง ว่างเปล่าทั้งปวงไม่มีอัตตาไม่มีบุคคล ไม่มีเสียงไม่มีคลื่นไม่มีเขาไม่มีเรา และมีแรงแค้นอะไรต้องแก้แค้น มีลมอะไรไปเป่า ท่านอริยเจ้ากับฉันก็ไม่มีแค้นเคืองกัน วัดเมฆขาวข้าแพ้พนันเขาเองหาใช่เขามาแย่งไปจากข้า เมื่อวานฮ่องเต้ก็ประทานเลี้ยงแก่ข้าและรับจะสร้างวัดใหม่ให้ พวกเธอพูดจาทำลายเขาแบบนี้ทำให้เกิดเรื่อง ถ้าหากทราบถึงฮ่องเต้คงมีโทษกันละนาว ข้าเองคงรับประกันไม่ไหว พวกเธอจะรับก็รับไปแล้วกันพูดจบต่างก็นิ่งเงียบแล้วแยกย้ายกันไป คำพูดของอาจารย์เมฆขาวทำให้พวกเขาคิดได้ ความคิดที่จะเอาลมตะวันตกเป่าเมฆขาวมาลายหายไปสิ้น แล้วเอารายงานจุดไฟเผาทิ้งแล้วต่างก็แยกย้ายไปที่ของตน เหลือแต่สงฆ์ต้นคิดที่ใจยังไม่ยอม ออกมาอวดศักดาว่าตนจะสามารถหาเงินบริจาคมาได้ และจะมาสร้างศาลาที่ข้างหน้าวัดเมฆขาว เมื่อเกิดลมตะวันตกก็จะเป่าวัดเมฆขาวล้ม พวกเต้าหยินพวกนั้นจะอยู่ไม่ได้เลยสักคนการคุยโอ้อวดเหล่านี้ ทำให้พวกเต้าหยินตระหนกตกใจแต่ก็มีพวกเต้าหยินที่ชอบคุยอวดเบ่ง พอได้ยินเรื่องนี้เขาก็คุยลำทับกลับไปว่า บอกให้เขาสร้างให้ดีๆรอให้พวกเขาสร้างเสร็จเราก็ไปสร้างกำแพงสูงๆไว้ข้างหน้าเมื่อลูกพัดลอยลมเขาเป่ามาฉันก็โบกพัดไป ได้ชื่อว่าลมหวนพัดสู่ตัวเองจนล้มสลาย ท่านใดก็มีคนหนึ่งร้องตะโกนขึ้นว่า พวกเองสามารถทำลมหวนฉันก็จะปล่อยไฟไม่รู้ว่าคนตะโกนเป็นใคร โปรดติดตามในตอนต่อไป